ดินก่อนได้เลยนิยมนะตารางวาละหนึ่งบาททางด้านนี้เลยโยม ถ้าคุณโยมทำคุณโยมก็จะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเลยนิยมนะ เราซื้อที่ดินไว้สามสิบสองไร่เลยนิยมนะ ถวายให้แก่สมเด็จพระเทพห้าไร่เลยนิยมนะ ถ้าคุณโยมทำบุญหนึ่งร้อยก็จะได้รับหลวงปู่ทวด ห้าร้อยรับหลวงพ่อปาน สองร้อยรับศรีวลี สามร้อยรับหลวงปู่ทวดครับ ถ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็รับหลวงพ่อโตเลยนะโยม เสร็จแล้วคุณโยมจะทำบุญซื้อที่ดินก็ได้เลยโยม ตารางวาละหนึ่งบาททางด้านนี้เลยโยม ถ้าคุณโยมทำคุณโยมก็จะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเลยโยมนะ เราซื้อที่ดินไว้สามสิบสองไร่เลยโยม นะ ถวายให้แก่สมเด็จพระเทพห้าไร่เลยนะโยมนะ ถ้าคุณโยมทำบุญหนึ่งร้อยก็จะได้รับหลวงปู่ทวด สองร้อยรับศรีวลีครับ แต่ถ้าสี่ สี่ร้อยรับ สามร้อยรับ หลวงปู่ทวดเลยโยม สี่ร้อยรับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ สี่ร้อยรับหลวงพ่อโตโยม ห้าร้อยรับหลวงพ่อปานเงินล้านครับ แต่ถ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็รับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เลยโยม หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ก็จะมีเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่ออยู่ข้างในเลยโยม แต่ถ้าสี่ สี่ร้อยรับ สามร้อยรับ หลวงปู่ทวดเลยโยม สี่ร้อยรับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ สี่ร้อยรับหลวงพ่อโตโยม ห้าร้อยรับหลวงพ่อปานเงินล้านครับ แต่ถ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็รับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เลยโยม หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ก็จะมีเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่ออยู่ข้างในเลยโยม